สวัสดีครับพี่น้องครับพบกับช่องลุงปิยะในช่วงแรงๆครับโอ้ย กำลัง ขึ้น เสาทัดครับพี่น้อง โอ้สาดนะ สาดมาหลายแล้วครับพี่น้อง พี่กับแมน
สองสายหรอ สองสายแต่ว่าสายหนึ่งสีดำอ่ะ มันไปซื้ออยู่กับ
ครับสังสี
มันเอาแต่หัวมันบ่สาย สีดำ
เหลือฟังผุ่นครับฟังผุ่นล้อเอารถออก ฉากไฟในเวทีนะครับก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ตอนนี้เหลือคานนะครับ คานกลาง โอ้หลังคาไหม สาวครับพี่น้องเห็นผู้สาวว่าเสื้อดำๆ สาวครับสาว
น้ำแตก น้ำแตก
โอ้ยถั่วด้วยไหมโอ้ยถั่ว โอ้ต้องยำเลยมั้ย
ยำตั้งแต่นั่งตั้งแต่
เทใส่ปากคืนเลยมั้ย
เออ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 
เอาอ่อนเอาอ่อนเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
จะเอาไงจะเอาไง
มัน
อร่อยไหม
โคกแก่
กำลังเจริญอาหาร
บอละ
มันครับมัน ทำงานวันนี้มันมาก
<laughs> ทำงานวันนี้มันมาก
ทำงานวันนี้มันมาก บอกกันว่าหลังโอ้ติดต่อกันมาก ผมชอบเลยทำงานนี้มันเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน เดี๋ยวเด้อ
น้องไปกินเอามา
ว่าหางรถถือรถแค่หาง ถั่วอะไรอ่ะ
งาน
ถั่วลิสง
พุทธสงฆ์ตัวพุทธสงฆ์
เสร็จแล้วครับพี่น้องของเสร็จแล้วเอาไปจอดนะครับ
ลงไปแล้วลงไปแล้ว
ไปแท้ วันตีนมาทั้งนี้แล้ว
นั่งรถไฟสี่แยกต่าง นั่งรถไฟสี่แยกรู้ว่าข่อยรุ่นไหม ป้ายหมอลำไม่ข่อยรุ่นลงในของเลย มีมาบอกแล้วมึงอยู่ตาลายมึงมาดูป้าย
มีอยู่มีพอเตีย
สี่แยกดูป้ายหมอลำเนี่ย
มันเลี้ยงหลายอย่าปีนเด้อ
ของกอบเลี้ยวซ้ายน้องกี้เรือนั่งร่อง
เลี้ยงหลายก็อย่าขึ้น
เสร็จแล้ว
เจ้าคอนี่เตี๋ย อ๋อเปิดปีกเลยเตี๋ย จะเปิดปีกเลยเตี๋ย
ไปเจอโรงเรียนมานะ ยางมา2 กิโลคน จะเห็นเจอโรงเรียน ไปจอดโรงเรียนไปจอดโรงเรียน
ว้าว
ใจไม่มีเจ้าคิดไม่เจ้าคิดว่าผมสิป้าจากมอง
ตำแหน่งรถไฟเนี่ย ผมข้างนี้ตั้งแล้วนะครับข้างคุณรอรถออก รอรถออกประมาณคันหนึ่งสองคัน มาสิได้ตั้งของ แล้วเหรอพ่ะ ครับ เห็นปะ
แม่นครับแม่น
เอาคันลงครับ
เขาตกปลานะ
ศิลปินหลายคนก็น่าสิมาแล้วเหรอครับพี่น้องเนี่ย
เพราะบ้านเราเฮ็ดอันนี้ใหม่ มันจอดบ่ได้
หวานเจี๊ยบอื่นอ่ะ
เตรียมอุปกรณ์มาแล้วนี่
นะ ใส่หำ
โรงเรียนของข้างไปเที่ยวไปตกปลาด้วย
แม่นมงไปพอมงตกปลาแหละ
ไปจอดติดทางไงน่ะติดทาง
ทางหนังเรียน
มันจะมีช่องจอดอยู่ดอก
พักแรมอยู่ สุรินทร์กับไกลละเอียดพี่น้อง หืม ไม่ยังอ่ะ ไม่ได้ใช่ดิ
ลูกฟองออกซื้ออยู่ ใส่ไฟน้อยๆเนาะ ใส่อันนั้นใส่เนื้อสมเนื้อตกปลามือ ถ้าเดี๋ยวโทรไปสั่งเนื้อ
เอาเต็มนี่ก็พอละ
บ่ สั่งไว้ย่างละถุง
ไฟเสร็จแล้วครับพี่น้อง
สรุปจะได้มาตัวนี้
น่าชิได้ไปกับพวกเจ้าล่ะ
ไอ้ก็พอดีแล้วสภาไปค่อยสภาไปสักอยู่
เบิดพอดีชุดสุดท้ายแล้ว
ซัก
เอามา7ชุด
ซักเครื่องนี่เพื่อนพอดีเลย
หวานเจี๊ยบแล้วซักเครื่องอะ
โอ้ย แกล้งได้กันเว้ยเห็นว่ากระได แต่ละมือนี่ขอให้ได้แกล้งนะเพิ่นเนี่ย ไอ้
เอาแต่มันอยากเบิ่งกันติดตั้ง
มันก็เบิ่งไกลโพดเห็นว่ากระได
แต่มันอยากเห็นเนาะ
เผลอบ่ได้เลยได้ยังไงนี่โอ้ย
แต่มันอยากเห็นเนาะ
เพิ่นบ่อยากเห็นดอกมีแต่เจ้าเลยอยากเห็นนี่มึง โอ้มาแอบดูดาราเรื่อยเลย ไม่ขออนุญาตเลย
เอาเบิ่งไหมซะเนาะ
พอละ
แอะอย่ามาเบิ่งมาให้เบิ่งเนาะ
มาแอบถ่ายงี้ต้องเสียค่าลิขสิทธิ์นะเนี่ย
โอ้ เสียอยู่ใส่ค่าลิขสิทธิ์
หอยไปเล่นหนังคายออกมาเลยเนาะ
เบ้ย
เป็นไงครับตัวไหลไปไหน
มาครับพี่น้องแรงนี่มาม่วนนำกันโอ้ผู้สาวผู้สาว สาว แม่นแนวนี้เห็นดีคัก ยางมาเดี๋ยว รอคราวหนึ่งรอคราวหนึ่งกำลังมา กำลังโค้งมา โอ้ย ติดคุกนู่นนี่ ครับสำหรับคลิปนี้ฝากพี่น้องมาเพียงแค่นี้ครับพ้อกันคลิปหน้าครับพี่น้องขอกราบสวัสดีครับ